สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะมา unbox ของค่ะ โอเคของขวัญวันเกิดของบีเองนะคะ เราก็ มาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะว่าบีได้ของขวัญวันเกิดจาก คุณแฟนนะคะเป็นอะไรนะคะ นี่เลยแบรนด์ Dior นะคะ ถ้าบางคนเห็นถุงแล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะมันคือแบรนด์ Dior นะคะ ช่วงนี้เราก็จะมาอุดหนุนพี่จีซูแบ็คพิงกันนะคะเพราะว่าเขาเกิดวันเดียวกับบีเลยนะ ก็คือวันที่ 3 มกรานะคะ โอเค เรามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่าเนาะว่า มันคืออะไรนะคะ โอเค ยังไงเรามาเปิดไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยเนาะ อันนี้บียังไม่ได้เปิดเลยนะ ก็คือได้มาคุณแฟนซื้อให้ ที่เดิมค่ะจากที่ Beverly Hills นะคะ โอเค นี่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันคืออะไรนะคะ เดน นี่ก็คือรุ่นอะไร อ๋อ ขอบคุณนะคะ คุณแฟน นี่นะคะก็เป็นรุ่นนี่ก็เป็น Sandal Bag นะคะ Dior เนาะนี่ก็จะมันเป็น calf มันเป็นหนัง calf skin เนาะ เป็นสีขาวนะคะ สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ดูสิ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเนาะ นี่แกะไงเนี่ย โอ๊ย เรามาแกะตรงนี้เลยกันเลยเนาะ นี่แกะไงเนี่ย ต้องฉีกนะคะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือจริงๆแล้วรุ่นไอ Sandal Bag นะคะ แบบไอรุ่นนี้เนาะ ก็คือเท่าที่บีเห็นก็คือมันมีไซส์ มินิแล้วก็ไซส์ small แล้วก็ไซส์นี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ medium เนาะ หรือว่าไซส์ใหญ่ มีอยู่ 3 ไซส์เท่าที่เห็นก็คือมันมีอันเล็กสุดก็คือราคา 2,500 เหรียญ กับอีกอันนึงก็คือ 3,200 เหรียญ 3,250 เหรียญ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ก็ประมาณเท่าที่บีดูในเว็บนะ เดี๋ยวบีจะขึ้นราคาให้ดูนะคะ ก็คือ 3,800 รวม tax อะไรเรียบร้อยก็ประมาณ 4,000 กว่าเนาะใช่ไหม ก็คือถามเขามาแล้วนะเขาก็บอกว่า 4,000 กว่านะคะ นี่ที่เขาซื้อให้นะคะ นี่ก็เป็นของขวัญวันเกิดนะ ก็คือบีเลงอันเนี้ยไว้แบบบีเลงไว้นานมากแล้ว แต่ว่าแบบ ก็มันเป็นสีขาวเนาะก็ไม่ค่อยอยากซื้อเดี๋ยวยังไงนะคะบีจะไปซื้อไอ้ที่หูอะมาพันตรงนี้เนาะ เนี่ย น่ารักไหมก็ไม่มีอะไรนะดูสิของขวัญวันเกิดข้างในก็ประมาณนี้โอ้ย บีก็ดูรีวิวมาแบบพอสมควรนะเขาก็บอกว่ามันใส่อะไรแบบไม่ค่อยได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรา มา unbox พร้อมกับ ใส่ของให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะของใครหลายๆคนเนาะที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะแบบว่าซื้อกระเป๋ารุ่นนี้นะคะข้างในก็จะมีการ์ดเนาะ ธรรมดาให้ก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่ก็มีใบเสร็จ นี่ Dior ก็คือWoman Bag Sandal M Calf Skin นะคะชื่อมันก็บอกแค่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีชื่อเรียกอย่างอื่นหรือเปล่าทั้งหมดก็ 4,161 เหรียญนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมข้างในก็ไม่มีอะไรนะมันก็จะมีอีกช่องหนึ่งตรงนี้เห็นปะ นี่ มันก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งก็คือมันเหมือนอานม้าเพื่อนๆดูดิ ก็คือมันจะแบบไม่ได้แบบเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆมันก็จะแบบอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็เหมือนอานม้า ประมาณนี้ นี่ ให้เพื่อนดูนี่ก็จะแท็บได้นะคะ นี่ ตึ้งๆ ตรง Dior ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า มันก็จะเป็นคำว่าCD เนาะ CD Christian Dior นะคะคือสวยมากๆบอกเลย นี่ข้างหลังก็จะมีช่องใส่สตางค์ใส่แบงค์ใส่บัตรได้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ของดีกว่าเนาะว่ามันใส่อะไรได้บ้างที่เราต้องขาดไปได้เลยนะคะก็คือ card holder นะคะโอเคเราลองมาใส่ card holder ดูว่าใส่ได้ไหม ตึดึม เราก็ต้องใส่แบบเอียงๆหน่อยนะเพื่อนๆโอเคแล้วต่อไปนะคะแล้วก็ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ นี่ แล้วต่อไปเนาะเราก็ใส่ลิปสติกค่ะ ใส่ hand cream นะคะ นี่เห็นไหม นี่ให้เพื่อนๆดู มันก็ยัง ใส่ได้เยอะอยู่นะมันก็ยังโอเคอ่ะเพราะว่าอันเล็กอะมันใส่ได้ไม่ค่อยเยอะก็คืออันนี้ถ้าสมมติว่าให้เพื่อนๆเลือกนะระหว่างแบบไซส์ small เนาะไซส์ small ไซส์ mini หรือว่าเป็นไซส์อะไรก็ช่างอะบีแนะนำ ไซส์นี้นะคะ ไซส์ medium เนาะหรือว่า บีก็แนะนำเป็นไซส์ใหญ่นี้นะคะ แล้วก็ มันใส่ของได้จุกว่า แล้วคือราคามันต่างกันแค่แบบประมาณ 500 เหรียญ 500-600 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ คือแบบเล็งมานานมาก แล้วก็คุณแฟนเขาก็ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้นะคะ ต้องขอบคุณคุณแฟนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ บีนะ จะมาถ่ายรูป เอ้ย ให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันน่ารักแค่ไหน นี่นะคะ ก็เป็นสะพายข้างเนาะ ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม ก็สะพายข้าง สะพายข้างประมาณนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย แต่ว่าน้องอาจจะแบบ มันเป็นสีขาวเนาะ เราอาจจะระวังหน่อย เราอาจจะใส่เสื้อผ้าแบบ ไม่ควรใส่ยีนอะไม่ควรใส่แบบอะไรที่แบบมันทำให้แบบ สีมันตกใส่กระเป๋าเนาะ ไม่ให้น้องกระเป๋าแบบมันดูดสีนะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าสีแบบnatural look เนาะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสีแบบ ขาสีขาว สีครีม สีชมพูอ่อนๆ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือน่ารักมากๆเลยเห็นไหม นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ จืดๆๆนี่ โอเคเห็นไหม น่ารักไหม นี่ นะคะ นี่ก็ได้ แล้วก็ หรือว่าเราจะถือแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะน่ารักไปอีกแบบนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้นะ บีก็มา unbox ของขวัญวันเกิดนะคะ เสร็จแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะ ที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย โอเค โรงแรมนี้นะคะ ก็ ให้อารมณ์แบบเหมือนอยู่แบบอังกฤษเนาะ เราก็จะแต่งตัวแบบสไตล์มาแบบว่า ผู้ดีอังกฤษนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ คือชอบโรงแรมนี้เพราะว่ามันน่ารักดีนะคะ แล้วก็สวยเนาะ มันแบบ ออกสไตล์แบบ เหมือนเรามาเมืองนอกอะแต่จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเราก็อยู่เมืองนอกแหละ แต่แบบเรามีความรู้สึกว่า แบบวันเกิดเราก็อยากจะแบบมีอะไรแบบ special นิดนึงเนาะ เราก็เลยแบบเลือกโรงแรมนี้นะคะ ก็เลือกมาพักที่โรงแรมนี้เนาะ โรงแรมนี้เดี๋ยวยังไงนะคะ อันนี้บีก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆเนาะของห้อง แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะบีนะ ก็จะพาขึ้นไปดูมุมต่างๆของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือแบบให้อารมณ์แบบ เหมือนอยู่อังกฤษ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปดู บริเวณรอบๆของโรงแรมนี้กันดีกว่านะคะ โอเค ไปดูกันเลย พอเราเข้ามานะคะ มันก็จะ ห้องก็เป็นห้อง ชื่อห้องที่บีเลือกชื่อห้องว่าโคซี่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็จะออกแบบสไตล์แบบ ฮิปฮิปนิดหน่อยนี่ มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่แล้วก็ลองเปิดไฟดู นี่เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรนะคะ ห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นแบบว่า ตู้ มีไดร์เป่าผม เป็นพวกแบบอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สวยดี ไปดู นี่ก็ประมาณนี้ นะคะ โอเคเรามาดูที่ห้องเนาะ นี่ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟ ไฟก็เปิดตรงนี้นะคะ เห็นไหม เปิดขึ้นแค่เนี้ย เห็นไหม ก็จะสว่างเลย นี่ โรงแรมนี้นะคะ มันมีหลายที่มากๆเลยนะ มันมีทาง ชิคาโกที่นิวยอร์กก็มี แล้วก็ที่ลอนดอนก็มีนะคะ ก็จะมีหลายที่มากๆเลยเนาะ อันนี้วิวก็จะเป็นแบบว่าตึกๆ เพราะว่าห้องที่ได้ก็คือไม่ได้สูงมากเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบ downtown นะคะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะ เก๋มากเลย สมัยนี้ยังมีอยู่เนาะ ประมาณนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่ก็เป็นตู้ แบบหนังสือก็ว่ากันไป ชอบมากเลย มุมนี้ คือสวยมาก ห้องมันก็จะเล็กหน่อยนะ เท่ดีนะคะ ชอบมากเลย โรงแรมเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ดู นี่เห็นไหม ก็จะเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อย โอเค นี่นะคะเข้ามาเขาก็จะมีWelcome to Hox นะคะ Hoxton เนาะเขาก็จะมีเป็นแบบ อันนี้เขาเป็นอะไรอะไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ น่ารักดี นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟ อืม